สวัสดีครับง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 ับทุยอ่าสวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วนะครับกับรายการ SEPTEMBERGAMER อื้อหือกับผม อี คิว นะครับผมกลับมาแล้วจากหลังจากป่วยมาสองอาทิตย์นะครับผม แล้วกลับมากับเกม Dead Space part ที่แรกก็ไม่ค่อยหาเท่าไหร่นะมันเป็นครั้งแรกนะครับผมทีนี้เรา เราจะแบบ พัฒนาตัวเองขึ้นมาแล้ว ก่อนอื่นเลยครับเราจะต้องโหลดเกมจากที่เราเล่นค้างไว้ครั้งที่แล้วนะครับผม ว่าแต่มัน อันไหนวะเนี่ย
สงสัยมันจะเป็นอันสุดท้าย
ถ้าไม่ใช่สุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ฮะ
มันจะอยู่ไม่ได้
<laughs> จะอยู่ไม่ได้นะครับ เออเอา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 เข้าไป
<laughs> มันจะอยู่ไม่ได้ครับ
เอาเข้าไปนะครับ
นี่เขาเรียกว่ามุกนะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับเราเจอเวนรูนี่ในจอทีวีเราก็เดินเข้าไปแล้วก็เจอขยะลอยได้เต็มไปหมดเบยนะครับ มีแต่เบยเต็มไปหมดเบยนะครับ แล้วก็ รู้สึก ท้อแท้นะครับแล้วก็เซฟแล้วก็กลับบ้านนะครับ วันนี้เราจะมา ต่อเนื่องกันนะครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย
อ้าวนี่กระดาษแปดแผ่น
กระดาษ ไม่ใช่ Slender ครับเฮ้ยต้องงุ้มไปก่อนเพราะว่า เอ้าจับผมทำไมอะ อะไร บ้าเปล่าไม่ใช่ผิดคนแล้ว เฮ้ยไม่มีเธอก็ไม่อยากหายใจไม่ใช่แล้วคนละเรื่องแล้ว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เอ็มวีเหมือนกันครับนางเอกอยู่ข้างหน้าแล้วอยู่แล้วแบบเราโดนจับอยู่ข้างหลัง มันพูดว่าอะไรครับคุณพาช่วยแปลหน่อยครับ เอ่อเหงาปากเอ้ยไม่ใช่
เออไม่เอาแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่มีขายแล้วสคริปต์ตรงไหนวะ เหี้ย
อะไรครับ
เข้าไม่ได้
ช่างมันแล้วกัน เราจะไม่ skip เราจะอ่าน After all you did build it what are you talking about
พูดถึงอะไรอ่ะ
well เออ what brought you here The market for you at to space got
ทำไมต้องทำไมตอนที่แปลไม่ได้วะ ฟักเมื่อกี้มีฟัก
ฟัก
ฟักแน่นอน
ฟักแฟงแตงโมชัยโยโหฮิวทุย ไอแซค
ก่อนอื่นต้องอธิบายถึงพื้นเพของไอแซคก่อนนะครับ
โอเคครับอธิบายเลยครับผม
เขาเกิดจากท้องพ่อท้องแม่แน่นอนครับ
ท้องแม่พ่อเอ้ยท้องท้องหม้อท้องแม่เลยเหรอชื่ออะไรครับท้องหม้อท้องแม่เนี่ยพ่อแม่นี่ชื่ออะไร
ไม่รู้อะ
ใช่นายใช่นายอะไรนะเฮ้ยช่างแม่งเอ้ยเอ้ย
อุ้ย เหมือนจะมีพลังงานบางอย่าง
อยู่ก็เป็นได้ เรื่องนี้ ไอแซคจะไม่ยุ่ง ถ้ายุ่งมันจะอยู่ไม่ได้ ต้องใส่หน้ากากก่อนครับ
โอ้ย
จะได้เป็นไอรอนแมนสมใจแล้ว <laughs> อ้า
เอางี้ต้องกด E นะครับ
โอ้ต้องกด E นะครับ ต้องกดรัวเลยครับ
โอ้ย
พอถ้าไม่รัวพอถ้าไม่รัวมันจะอยู่ไม่ได้
เมื่อย โอ้ย โอ้ยเหี้ย
อืมเปิดครับเปิดต้องเปิดเพราะถ้าไม่เปิดมันจะอยู่ไม่ได้โอ้โห
มันเอาเขาไม่อยู่จริงๆเลยผู้ชายคนนี้
เฮ้ย ตกลงมาแล้ว กำเบย เฮ้ย ตัวไรอะ
เปิดมาก็เจอบอสเลย
ตัวไรอะอ๋อ นี่เขาเรียกบอสใช่ไหมครับ
โอ้แม่งอย่างกับหนังแอคชั่น
เฮ้ย
ต้องยิงยิงอวัยวะเพศมันนะครับ
ถ้าไม่ยิงล่ะครับ
มันก็จะยิงเราครับ
อ๋อนึกว่ามันจะอยู่ไม่ได้
มันก็จะ มันก็จะกินเรา
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
โอ้ยโอ้ยเย็ดเค
เอาตก ตกอ่ะ
แล้วภาพปัญหาขนาดนี้มึงยังจะให้กูยิงอีก
เฮ้ย อย่าทำแบบนี้
โอ้ย
เฮ้ยโห ต้องกลับหัวยิงตลอดเลยนะครับผม ไม่ต้องห่วงครับ เพราะมันเป็นเกมนะครับ มันสร้างมาไว้เพื่อให้เราชนะ ยังไงเราก็ชนะ
แต่เราก็มีตาย
ถึงเราจะตายอ่ะ
นี่แน่
เราก็ replay ใหม่ได้
นี่
นี่ครับ ต้องเปิดประตูครับ แล้วก็ เฮ้ย มันยังตามมาอยู่ครับ เหมือน Slender เลยครับผม เราต้องแบบ รู้จักซีอุยไหมครับ
ที่มันกินตูดเด็กว่ะครับ
ไม่ใช่ครับ เอ้ย มันกินอะไรครับ มันกินอะไรครับซีอุย
ซื้อเองเลยกินขี้ครับ ใช่ไหม
ไม่
หรือก็กินขี้
มันไม่น่าจะใช่นะครับ
ไม่ใช่
ช่างมันเถอะครับ ไม่รู้จะพูดถึงทำไม มันไม่เกี่ยว เอ้า จะลอยมาอีก
คิดว่าคนนี้แม่งไม่ปรึกษาเล่นไม่เคยปรึกษงปรึกษาอะไรกันเลยนะครับ
อ้าว ถ้าปรึกษามันจะหาไหมล่ะครับ นี่ขนาดไม่ปรึกษายังไม่หา ถ้าปรึกษาจะหาเหรอ
ไม่มีอะไรจะพูด
<laughs>
ไม่มีอะไรจะพูดจริงๆ
คุณเฟรมครับ คุณเฟรมเงียบไปเลยอ่ะ ขอเสียงคุณเฟรมขอ ขอ ขอเสียงแบบ
เข้าสู่ chapter หกแล้วครับ
อิสระ เออ chapter หกแล้วเหรอครับ
เมื่อกี้เราเล่นกันอยู่ chapter สามแล้วแม่งไป chapter หกแล้ว
ไอ้นี่ผมมาแล้ว อ้าว ผมมาอีกแล้วครับ ผมมาหน้าเดิมๆครับผม แต่เปลี่ยนคำพูด ไอสัตว์ไอสัตว์เอ้ย
ลูลูนี่ลูนี่
ไอแซคไอแซค What? No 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 no
ไม่โอ้ไม่ไม่โอ้
ไอแซค ไอแซค
โอ้
ไอได้อยู่คำเดียวแปลว่าคำว่าไอแซคครับ marker ครับ market มันตลาด ใครจะมีอะไรไปตลาดตอนนี้ครับ เอาละครับ สตอร์สตอร์นะครับ <laughs> อะไรคือสตอร์ชีต อะไรครับ objective ภารกิจของเราก็คือ คืออะไรครับ
ก็คือเอาชีวิตให้รอดจากดาว ดาวเนี้ยเออ <laughs> ดาวเนี้ยแหละ
มันคือดาวอะไรครับเนี่ย
มันเอ่อไอตรงนี้นะครับมันเป็นคล้ายๆกับ station บนอวกาศนะครับ
นะฮอป
เป็นเป็นจุดพักร้อนของคนทั่วไปซึ่งคนทั่วไปแม่งไม่ค่อยมากัน
อะไรอย่างเงี้ยตัวเธอใช่ครับ
ใช่ครับใช่แล้วครับใช่แล้วครับสงสัยจะเป็นอย่างนั้นแล้วครับ
<laughs> มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เอาละครับ เราจะต้องเข้าประตูตามทางที่มันกำหนดไว้ให้ เพราะถ้าเราไม่ไปตามทางที่มันกำหนดไว้ให้
เราก็จะหลงครับ
กำเบยครับ
แน่นอน
ขัดมุกกันอย่างนี้
เราก็จะหลง
เฮ้ย เตียงอะ
เตียงหักรักราวแน่นอน
โอ้โห นั่ง โอ้โห ตกใจหมดเบย
ตับตายยังอยู่
เธอ
ครับ เก็บตังค์ครับพันหนึ่งก็มีประโยชน์ครับ
เฮ้ย เป็นรูปที่มีทุกบ้านนี่หว่าเมื่อกี้
ไม่ได้แน่
ผมไม่ใช่นะครับ โอ้โห กูจะติดคุกไหมเนี่ย
อุ้ยได้มาสองพันสองนะครับ โอ้ย
นี่ครับ
มันสาม สังหรณ์ว่า แม่งต้องเจออะไรเยอะๆแน่ครับ
อาจมีพลังงานบางอย่างอยู่ในห้องนี้ก็เป็นได้
โอ้ยกลัวเลยแค่ข้างล่างนี่ตึมอ่ะ
ตึมเบย
ฟังเสียงไหม ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินต้องเปิดเบา
เอาละครับ เราขึ้นลิฟต์
ลงลิฟต์
ลิฟต์ ลิฟต์ออยล์ป่ะครับ ไม่รู้จักลิฟต์ออยล์ โอ้โห เชยแล้ว ขนาดผมเกิด
เกิดไม่ทันนะครับเกิดไม่ทัน
ผมก็เกิดไม่ทันครับ แต่ผมรู้จักอ่ะ โห มารู้จักได้ยังไงตัวเธอ
อืม กูอยู่ของกูดีๆแล้วกัน
โอเคครับ เพราะว่าเราลงลิฟต์อาทิ้งแล้วครับผม เราก็ไปกันต่อครับผม
เราลงลิฟต์ออยครับ
ฮะ นี่ไง ลิฟต์ออย มาแล้ว อ่าครับ เราจะไปตามทางครับผม
เจอจุด save ไปแล้วครับ แต่เราก็ไม่ save ครับ
จะไม่ save จริงๆเหรอครับ
แน่นอนครับไม่ตายอยู่แล้วครับแต่ถ้าตายก็ ก็
ไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ
ก็ไปเกิดไปเกิดใหม่ครับมันเกิดไกลเลย
เกิดใหม่เบ้ยเหรอ ตอนนี้เราต้องไปไหนครับผม ช่วยบอกผมที
เราต้อง ไปไปทางนี้ครับไปไปไปทางนี้ทาง
อื้อหือ
เออทางนี้แหละทางนี้แม่ง
นี่มันปลายสายลุงเนี่ย เฮ้ย ซอมบี้อ้วนนี่ว่ะ นี่มัน Boomer ไม่ใช่ นี่มัน Left four Dead นะครับผม Headshot นะผม เออ
เฮ้ยก่อน
เฮ้ย โอ้โห
เหี้ย เนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ อ้าย
นี่เนี่ย นี่นี่นี่เจอคนนี้เข้าไปหงายเงิบ
เจอปืนนี้เข้าไป หยุดเขาไม่ได้จริงๆผู้ชายคนนี้
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
ได้แล้ว
ไม่ได้หรอกนะครับผม เราต้อง
เติมของก่อนดีกว่าไม่ได้แล้ว
เติมของเติมของกันให้เรียบร้อย
อะไรที่ไม่จำเป็นเอาออกให้หมด ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ
ยังไม่จ้บกับกูอีกใช่ไหม
เพลงไม่น่ากลัวมาก เคยเห็น โอซานี้แม่งเหมือนไก่ทองเลยไก่ทองรุ่นปี
ไก่ทอง
หนึ่ง
ไหนบอกเกิดไม่ทันลิปออยครับ
เอ้ามันมีรีเมค รีเมค
ไปครับเฮ้ยยังไม่หมดอ่ะ
ยกทัพไปสู้ใครเนี่ย นี่แน่นี่แน่นี่นี่นี่ฟาดฟันฉลาม <laughs> ฟาดฟันฝูงฉลามและปลาโลมา
กำเบยยังไม่หมดเลย Boomer มาอีกแล้วไม่ใช่ครับ ติดอะไรกับ Boomer นักหนา
อ้าว นะหมดยังมัน โอ้ขี้เกียจเหนื่อย จะซื้อของ <laughs> มาเยอะชิบหาย
เอาละครับถึงเวลาอันสมควรแล้วครับ อืม อะไรบ้างครับเนี่ยมันมันเยอะแยะซะเหลือเกิน
ก่อนอื่นเราต้องเติมกระสุนกระสุนก่อนนะครับ แล้วเราใช้กระสุนอะไรบ้างนะ อันนี้เอาไปเยอะ เปลี่ยนชุดไหมครับเปลี่ยนชุดไหม
เปลี่ยนเป็นชุดไหนครับ
เอออยากอยากได้แบบไหน
อยากเป็นสไปเดอร์แมนอะ มีไหมครับผม
สไปสไปเดอร์แมนเอาเอากูไปไม่ถูกเลย กูไปไม่ถูกเลยสไปเดอร์แมน อันนี้
จะเอาโลมาครับ
แล้วลงมาแล้วครับเอาชุดเท่ๆแล้วกัน ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเลิก เลิกไม่ต้องเปลี่ยนชุดนี้เท่สุดแล้วนะในสามโลก
โอเคครับเราไปกันต่อเลยครับ
มีสังหรณ์ว่ามันต้องอยู่แถวนี้ครับอ่านั่นไงเจอแล้วนั่นไง
ถ้าไม่ไปนะครับ
เราใช้ปืนนี้ครับปืนหลักครับเล่นใน เอส เอฟ บ่อยครับ เจ็ดร้อยครับเจ็ดร้อยนัดครับยิงให้แม่งขี้แตกเลยครับ
เจ็ดร้อยเลยครับ
ไปเลย อุ้ย ว่ามันจะไม่มีวะ มันไม่มี
คุณเฟรมครับขอเสียงหน่อยครับคุณเฟรม
อุ้ย
เป็นเสียงที่แบบ
ลมพายุครับ
ได้ฟังแล้วรู้เลยว่าเป็นเสียงใคร
เอ้ยเชี่ยว่าแล้ว
เฮ้ยอื้อหือ
ดูนะครับ Where Where is your name โอ้โหแม่งอยู่เต็มห้องเลย
Where is your name นี่หมายความว่าอะไรครับ
ดูนะครับ เอามาล่อมันนี่ นี่เอามาล่อมัน โอ้โหระเบิดปรมาณู
แล้วถ้าเกิดเราเดินไปเลยนะครับ
เราก็จะตายแบบเลือดไม่ลด
มันจะอยู่ไม่ได้
ตายอยู่แล้ว มันยังมาอีก
นี่ คนล้มอย่าซ้ำครับ
เหยียบแม่ง
กระทืบเลย
อุ้ย
อุ๊
สภาพ
อู้
นี่เราห่อได้นี่ไอรอนแมนไอรอนแมน
ไอรอนแมนแตวแตวอ้าวกำเบย ไอรอนแมนมากครับ โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า
โอ้ โอ้ เราแค่เปลี่ยนปืนครับ นี่ทำไมลงไปลึกจัง
เฮ้ยเขามาแล้ว เราห้ามคุย อะไรงี้ใช่ไหม
ฟังเสียงและบรรยากาศ
หลอนมากตอนนี้ ทำไมป่าเถื่อนนี้ล่ะครับ
เป็นโรคจิตครับ เอ้ยชิบหาย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
มันมีอะไรครับผม
เออคือ คือเป็น chapter ที่ผมกลัวที่สุดครับ ไม่เล่นแล้วครับโอเคครับจบแค่นี้นะครับ
เราเสพไปแค่นี้แหละครับ
ไม่เล่นแล้ว ครับไม่เล่นแล้วครับ สงสัยจะแค่นี้เราไม่เอาแล้วแม่งโคตรน่ากลัว
ถ้าเล่นต่อไปมันจะอยู่ไม่ได้ ครับผมเรื่องนี้คิวจะไม่ยุ่ง เอาว่าเราเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ลากันไปก่อนนะครับสำหรับ Dead Space ใน การรีวิวของ SEPTEMBERGAMER นะครับผมขอเสียงคุณเฟรมปิดท้ายด้วยครับผม
ครับ
คุณเฟรมครับพูดสักคำได้ไหมครับแบบให้คนเขาแบบได้รู้จักคุณมากกว่านี้ครับ บ๊ายบายครับ
ครับตื้อดื้อดื้อดึงตื้อดึงตื้อดึงตื้อเป็นผู้ชายที่น่าค้นหามากครับ จะจบหรือยัง
ทำไมเฟรมถึงไม่พูดครับถ้าพูดแล้วมันจะอยู่ไม่ได้ใช่ไหมครับ โอเคงั้นเรา ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ ถ้าคุณไม่ได้ดูนะครับ พรุ่งนี้คุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
จะโชว์คลิปตายให้ดูครับ
เอ้ยทำไมมันไม่ไม่มันไม่เห็นมีอะไรมายุ่งกับเราเลย
เห็นตัวอะไรวิ่งแวบๆไหมครับ Slender Man นะ
Slender Man
ผมจะโชว์คลิปตายให้ดูครับเดี๋ยวมันจะมากันเป็นขโยงเลย
ไม่งั้นมันจะอยู่ไม่ได้
มึงบอกอะไรกูเดี๋ยวมึงบอกอะไรมึงบอกอะไรมึงรู้ไหมกูเป็นตะกรรมมึงพอ ว้าเลิกครับเลิก
เจอกันคลิปหน้าครับกับ Never Gamer